ให้ดูครับ ครบเก้านาทีแล้วนะครับ แต่ผมจะยังไม่เอาออกครับ ผมจะทิ้งไว้ประมาณสักสองหรือสามนาทีนะครับ ผมก็จะเอาออกมาจุ่มน้ำครับ มาดูกันครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกแล้วนะครับ เขายังไม่เย็นเท่าไหร่นะครับ เอาออกระวังนิดนึงครับ ร้อนนะครับ ควรมีถุงมือครับ หรือไม่ก็ใช้ครีมนะครับ ให้เอาออกทีละฝั่งนะครับ ลอกออกทีละฝั่งนะครับ นี่ครับแผล เห็นแผลไหมครับ แผลสวยงามครับ เหมือนหล่อขึ้นมาใหม่เลย เดี๋ยวผมจุ่มน้ำนะครับ แล้วจะเติมลมให้ดูนะครับ ว่าเขาจะบวมไหม คือถ้าเราเติมตอนนี้ยางบวมแน่นอนครับ พอดีมีเพื่อนๆช่างคอมเมนต์ถามมาว่าถ้าปะแบบนี้ยางจะบวมนะครับ ผม